เฮ้ยเอ้ยชิบหายละชิบหายละ เฮ้ยเอ้ย ตำรวจตำรวจเฮ้ย สวย โอ้ยไงไม่โดนคนหรอกเก่งตำรวจฮะฮะเฮ้ยเฮ้ย
GongGan 채널.
อืมสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนครับวันนี้ยินดีต้อนรับกลับเข้ามา สู่ เอ่อ Schedule One ห่างหายกันไปสักพักหนึ่งเลย เอ่อนั่นแหละทำงานด้วยแล้วก็ มอนฮันก็เพิ่งอัปเดตไปโอ๊ย โยพี่ โอ้โถเอ้ยเราไม่มีของเลยว่ะ ผมว่าเดี๋ยวผมว่าเราต้องไปทำ quest ก่อนดีกว่าวะแต่ก่อนอื่นเลย ขาย อ้าว มาเป็นเกาะ แต่ก่อนอื่นเลยผมขอเก็บผลผลิตแล้วก็เดี๋ยวเราไป ไอ้นี่ดีกว่าวะ quest อะ เหมือนเราต้องไปขยายกิจการปะหรือว่าไปทำอะไรสักอย่างเนี่ย เดี๋ยวไว้ไปดูกันว่า มันคือเราต้องไปทำอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันวะ เฮ้ ชิวๆสิบดอลลาร์ อีกหกชั่วโมงว่ะ วู้อะ ผมขอโทษคุณตำรวจผมไม่ตั้งใจเพราะ ไม่เป็นไรน้อง ระวังด้วยนะคราวหลัง คุณมองหน้าผมทำไมฮะเห็นหรือเปล่านี่อะไรฮะเห็นหรือเปล่า เฮ้ย เพื่อนคุณยังไม่ว่าผมไม่มีผมไม่มีอะไรเลยเห็นไหมนะฮะผมไม่มีอะไรเลยเห็นหรือเปล่าฮะ คนตีนะฮะ คนตีนะคนตีนะ <laughs> แล้วตำรวจไม่โกรธด้วยนะ เขาชื่ออะไรนะ ผมมิสเตอร์เลงครับ คุณเลผมต้องการที่จะซื้อเราต้องซื้ออะไรนะใช่ครับผมผมซื้อต้องการซื้อที่ดินก่อนนะครับ เอา วู้ ล็อก เรียบร้อยเฮ้ยเราเข้ามาแล้วว่ะ ฝากเงินก่อนเลยเอ่อ ผมมาคุยกับผู้จัดการนะครับเออว่าไงฉันอีกอว่ะ ว่าไงพวกเหรอเอ่อคุณทำงานที่นี่เหรออีกอ อ้าวทำงานที่บ้านว่าไงโง่เออโทษทีครับผมแบบสามมันแพงจังวะ สวัสดีครับ เอ็งมาใหม่เหรอในเมืองนี่เหรอ มาดิเอ่อนะเอามาสิคอสให้เออ เนี่ยนะเขาถามว่าดีฉันแมนนี่แมนนี่ปากเกี้ยว ฉันเป็นผู้จัดการที่นี่นะทนายต้องการที่จะจ้างคนแล้วก็คุยกับฉันได้เลยเออผมจะจ้างคุณได้ยังไงล่ะครับมันก็ ขึ้นอยู่กับว่านายอยากได้ใครทำอะไรนะนะพวกพนักงานทำความสะอาดคนห่อของพวกนั้นนะจะค่อนข้างถูกเลยแหละ แต่ถ้าเป็นพวกคนที่มีความรู้ในการปลูกหน่อยก็จะแพงขึ้นมานิดนึงถ้าเป็นนักเคมีก็แพงที่สุดสุดๆเลยล่ะสามสามร้อยเหรียญนี่คือหนึ่งหมื่นบาทนะฮะ ฮะ Daily wage วันละสามร้อยพ่อไล่สิ่งนี้มัน ถูกกฎหมายหรือเปล่ามึงบ้าหรือเปล่ามันจะไปถูกกฎหมายได้ยังไงนะฮะกูเอามาขายเถื่อนให้มึงเนี่ย ก็ถูกครับพี่ เมเลีย อุ้ย baseball bat frying pan กระทะเอามาทำกล้วยกระทะอุ้ย ผมต้องการ ผมต้อง range ผมต้องการปืนระยะไกลหน่อยนะครับโอ้โหปืนโคตรแพง ปืนช็อตก็ซื้อไม่ได้เหรอบีนี่กูทำอะไรได้บ้างเนี่ยฮะดีนะโอ้ผมปลูกแต่ของดีครับผมก็เลยกินดีแล้ว ขอบคุณครับ ยินดีติดต่อรับหน่อยหนูถ้าต้องการอะไรที่แบบว่าของเอ่อ พิเศษแล้วก็ติดต่อฉันได้เลย แล้วคุณขายอะไรล่ะครับ ก็ขายของเอ่ออุปกรณ์พิเศษไงเอาอ๋อครับ ไอ้ไอ้ไอ้ควายเฮ้ยมึงจะมาคุยกับมาหาเลยนะเกือบโดนจับ บ้าหรือเปล่าเนี่ยเพื่อนนะเอ๊ะ เอ๊ะโอ้โหจานเฮ้ย เฮ้ย รีบรีบฝากกันได้ปะ รีบฝาก อือหือตำรวจไปละ ไปแล้วจังหวะนี้ ของเยอะด้วยของเยอะด้วย เอ้ยนี่ไงพอดีบ้าน ห้องสำรอง เซฟนอน แป๊บนึงคุณลุงเจ๊ ผมมีของให้เจ๊ลองอ่ะอันนี้ของใหม่เขาเรียกว่า Stinky Quiff ทำให้เจ๊แบบว่าตื่นตัว แบบตื่นเต้นแบบสนุกสนานเลยเจ๊นะ ใส่กล้วยเข้าไปด้วยเออ เอ้ยมันทำให้คนขาวขึ้นว่ะ เออสาวๆนะเอ้ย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 อ๋ออ๋อโจรโจร คุณตำรวจ คุณตำรวจครับคุณตำรวจครับคุณตำรวจครับผมโดนคุณตำรวจคุณตำรวจคุณตำรวจเห็นไหมเนี่ย ตำรวจ ตำรวจมาทำอะไรเนี่ยคุณตำรวจ กูจะโดนแทง ตำรวจมึงโง่ปะเนี่ยเอ้า โคตรโง่เลย เอาตำรวจโอ้ใจช่วยมันมาไล่กู ไม่ใช่อย่างนั้นตำรวจจะมาไล่ผมทำไมเนี่ยผมไม่ทำอะไรเลย บ้าหรือเปล่าตำรวจ อืมโอ้โหโง่เอ้ยตำรวจยังเอ๋อเลยว่ะ ฮะ เอ้ยเอ้ยชิบหายละชิบหายละ เฮ้ยเอ้ย ตำรวจตำรวจเฮ้ย สวย โอ้ยไงไม่โดนหรอกกูเก่งกับตำรวจฮะฮะเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยตำรวจ มันก็เฮ้ย โอ้โหสามคนสามคนชิบหายละชิบหายละเฮ้ยเฮ้ย กูไปละกูไปละใช้ช่องโหว่ใช้ช่องโหว่นี่ไหมจุกจุกคิงจุกคิงเรียบร้อย ไม่มีใครเห็นไม่มีใครเห็น ไม่มีใครเห็นไม่มีใครเห็น มีใครเห็น กูง้างแล้วง้างแล้วผมหวดแม่งเลยมันบอก เฮ้ยทำไม ทำไมผมทำไมเนี่ย โอ้ยเอาปืนยิงตำรวจปืนยิง ตำรวจปืนยิงอย่าของผมเยอะ ของผมเยอะ วิ่งหนีตำรวจมาสถานีตำรวจมันคิดอะไรอยู่ฮะ เฮ้ย กูไปละเฮ้ยนี่พื้นที่ เต็มเลย มึงไม่เห็นกูจริงดิ โอ้โหโคตรโง่ <laughs> แล้วไม่จับตายเลยเมื่อกี้ไม่ยิงปุ้งอ่ะอุ๊ย อย่า สโตเอ้ยนี่ไง เออแล้วก็เก็บของสิ พอโดนจับ จะได้ไม่ไม่ไม่เป็นไร เออเป็นไง ความคิดดีปะความคิดดีปะ เริ่มไม่ดีแล้วเริ่มไม่ดีแล้ว เริ่มไม่ดีแล้วเอ้ยไหนๆเราก็ไม่มีของแล้ว ตำรวจผมเตือนคุณแล้วนะอย่าเข้ามา ผมเตือนคุณแล้วนะฮะ ฮะผมผมเตือนคุณแล้วอย่าเข้ามานะ คุณตำรวจผมเตือนคุณแล้วนะฮะ ฮะ โดนแม่งเลยฮะเฮ้ย กวนตีนเหรอกวนตีนเหรอฮะฮะกวนตีนเหรอมานี่ดิ มานี่ดิตำรวจฮะ สวัสดีครับลุงเนลสารเอ้ยทุกอย่างโอเคไหมโอ้ย ทุกอย่างโอเคครับคุณลุงแหม เอ่ออะไรนะ ออสการ์ต้องอาจจะขายทุกอย่างที่ ที่นายต้องการ โอ้แม่เอ้ย โอ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ยกูตายเลยปะเนี่ยกูตาย จุกจุกคิงจุกคิง โอ้โหแม่งโหดซะด้วย ยิงกว่า มันยิงกว่ายิงกว่าฮะฮะ ฮะเล่นกับใครไม่เล่นเล่นกับใครไม่เล่นนะพี่ฮะ อ่าฉันโดนยิง ฉันโดนยิง เฮ้ยโดนเจ็บแบบนี้ต้อง เอากินโค้กแล้วกัน หายละ นี่นี่คุณจะทำให้ผิวคุณขาวผ่องใส แล้วก็หัวเหมือนฝรั่งซุปเปอร์ไซย่า มันเป็นยามันเป็นกัญชาเลสิตปะเนี่ย โอ้โหดำเป็นขาว แล้วถ้าให้คนขาวกินเนี่ยมันจะเป็นยังไงวะ โอ้เจ๊แม่งแบบ เบิ่มเบิ่มเบิ่มเลยไอ้พวก เอ้ยนายดูเครียดจังเลยวะฮะเพื่อนนายเครียดแบบนี้ ขโมยโค้กแม่งเลย นะ อุ้ย อุ้ยอุ้ยแม่งฟันแม่งฟันอย่าเข้ามาเลยเว้ย จะเตือนแล้วถ้านายเข้ามานะ กินโค้กของแม่งต่อหน้าเลย เป็นไงฮะอย่าเข้ามาเลยเว้ย ฉันเตือนนายแล้วนะฉันเก่งนะเว้ย ฉันเก่งนะเว้ยฮะฉันเก่ง ฉันเก่งนะเว้ยฮะฉันเก่งนะเว้ยฉันเก่งนะเว้ย ฮะ ผมลืม จริงด้วยวะ ผมขอซื้อไวอากร้าหน่อยครับเบส ผมให้คุณเลยเนี่ยผมให้ฟรีคุณเลยสองอันเลยปะ ผมให้ฟรีเลยนะ อ้าวมันให้ได้แค่นี้นะ คุณตำรวจครับเขาเขาสูบต่อหน้าผมเลยครับ คุณตำรวจ แล้วทำไมกูโดนจับอ่ะฮะ อุ้ยนี่ไงตำรวจไปแล้วโดนแน่เบสโดน ทำธุระของเราเลยกัน เออมิสเตอร์ไวท์สอนไว้ทุกคน มิสเตอร์ White if you want me to cook you have to make it important cook liquid เฮ้ยทุกคนได้เวลาแล้ว อีกสักอย่างหนึ่งเนี่ย โอ้โห อุ๊ยอย่าให้หกไปแต่นิดเดียว ของ หกแล้วนี่ไงหกแล้ว อ่ะแม่งมีแค่นี้เหรอโอ้โหกูซื้อมาต้องแพง ซื้อมาต้องแพงมีแค่นี้เหรอวะ เฮ้ย อืม อยากทำมานานแล้ว แล้วไง ต้มปะ อ้าว อะไรโอ้โอ้โหมึงให้กูทำทีละขั้นตอนนี้เลย เริ่มมาทุกคนเริ่มมาแล้วว่ะ แล้วก็จุด อุณหภูมิต้องเป๊ะนะครับ เฮ้ย ควบคุมอุณหภูมิให้ดีควบคุมให้ดี ควบคุมให้ดี เอ๊ ฮะ เวลาถึงแล้ว ห้าวิ อ๋อแล้วมันจะได้เยอะเปล่าวะ แปลว่ามันต้องได้เยอะเลยเลย ขอทำทำเพิ่มกัน ไหนก็ไหนๆละ เออทำเพิ่มทำเพิ่ม เพราะแม่งทำนานมากอะ อ๋ออ๋อเราไม่ต้องเทเอง เอาเข้าไป cook โอ้โห เฮ้ยไหนวะ อุ้ยนี่ไงโอ้โหโคตร Breaking Bad เลย อ้าว <laughs> เฮ้ย crystal meth pure methamphetamine methamphetamine แจ๊บ เอ้ยแล้วแปดอันพอดีนะ อ๋อกด space bar ก็ได้นี่หว่าฮัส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  crystal it's a crystal bro crystal ใช่ไหมฮะเจสซี่เจไม่เอาอ่ะเจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์เลย อันนี้คือของแรงนะ S p e n d c เนี่ยผมอยากรู้ว่ามันจะเป็นไง เอ้าเขาก็สูบเหมือนเดิม ลูกอมเหรอโอ้โอ้โหอ้วนขึ้นเลย แคลอรี่ <laughs> high calorie เฮ้ยเบจี้ยังไงพวกโอ้พันหนึ่งเลยเหรอ นายนี่ขยันทำงานดีนะฮะแม่เองเอามันธรรมดาไป เอาไป เอามันธรรมดาไป เอ้ยของดีพวก ดีมากอ๋อไทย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 โหตาไม่จะหลับแล้วมันจะไปทำอะไรเพื่อนกูเนี่ยเอ้าอาสตินมันไปสูบอะไรมา อ๋อไอเบนจี้มันไปขายให้อาสตินแน่เลย โอ้โหเพื่อนเจ็ดสิบแล้วกันครับผมพอดีมันเป็นรุ่นทดลองนะครับผม ไม่มีตำรวจใช่ไหมโอ้โตเกียวบอลดูแล้วโตเกียวฮอต มันก็ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรพิเศษนะโอ้ยหน้าเริ่มดุแล้วว่ะโตเกียวบอลเฮ้ยไว้เจอกันใหม่วันหลังแล้วกันครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ ใครที่ชอบที่ถูกใจก็ดีใจด้วยจริงๆครับผม ผมก็ทำขำๆชิวๆนะ โอเค ถ้ามีอะไรก็คอมเมนต์ได้พูดคุยกันได้นะผมชิวๆไม่ซีเรียสกูจะย้ำทำไมว่าชิวๆโอเคไว้เจอกันใหม่แล้วกันสำหรับวันนี้ลาไปก่อนตุ้งๆสวัสดีครับ